จ้าอยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ มาเบิ่งหน้างานช่วงบ่ายเนาะค่ะ ประมาณบ่ายโมงพอดีแดดร้อนๆเลย ช่างเทอดกับน้องคิง ทำ ซุ้มนี่ค่ะ ไม้ยูคาเนาะค่ะ ขึ้นทำน้องคิงกับช่างเทิด สู้กับแดดโอ้ยแดดฮ้อนคักฮ้อนแน่ ค่ะ ลงมาลบแดดแล้วค่ะ ไม่ไหวเพิ่นว่า <laughs> ดูความคืบหน้าของงานช่วงบ่ายเนาะค่ะนี่ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เพิ่นลงลี้ แดดก่อนเพิ่นว่าไม่ไหว ลงพักก่อนค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ งานตรงนี้น้องคิงกับช่างเทิด รับผิดชอบนะคะ ส่วนงานก่อห้องครัวกับ ช่างจันกับช่างซักเนาะค่ะ แบ่งหน้าที่ค่ะ แบ่งหน้าที่กันเนาะค่ะ รับผิดชอบงานแต่ละส่วนนะคะ เดี๋ยวพาเดินไปดูงาน ช่างจันกับช่างซัก ค่ะ คืบหน้า ใกล้จะเสร็จหรือยัง เดี๋ยวพาไปดูจ้า หน้างานของช่างจันกับ ช่างศักดิ์ค่ะมันอีกประมาณสัก2ก้อนกับสุด แผงแล้วค่ะ ช่างจันและ ช่างศักดิ์ค่ะ <laughs>
สัก บักสัก ลูกๆคำอยู่หันเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นเพอกันอันซื่อซักนี่มันเยอะออกแบบเสียงเป็นเพี้ยนเลยเด้ <laughs> นี่ค่ะช่างจันก่อ คนละด้านกับช่างซักเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะ
ตั้งสัก
ช่างจันอยู่ข้างในช่างศักอยู่ข้างนอกค่ะ
น้องคิงทำไมทำพี่สุภาพ
งานก่อวันนี้ น่าจะสุดแผงค่ะมื้อนี้น่าจะเสร็จแผงนี้เนาะค่ะ
จะได้ไม่ตำไม่ปูแท้ เห็นโคตรสูงอยู่
ค่ะ ย่างอ้อมมาเบิ่งช่างซักก่อน
สัก
<laughs> อ๋อ
ตอนกูใส่ขี้มูกกูคือมาเบิ่ง
นี่ ค่ะ
ตอนใส่ขี้มูกกูมาเบิ่ง
ก็คน ละข้างกับสร้างจันทร์อยู่ข้างเดียวกันไม่ได้
มาได้อันกัด
ดีแต่เดียว
มาได้มันกัดนั่นแหล้ว เพิ่นบ่จักว่าเพิ่นสิถือ
ต้องอยู่คนละข้าง
รองเท้าบูท
ค่ะ
นั่นว่าของเอ็นเฮาได้บัดนี้ เวลาเพิ่นบอกให้เล็บเวลาเพิ่นฟ้องบัดนี้ ไปแล้วเว้ยๆแล้ว เอาเสิร์ชไปใส่แล้ว
โอ้ยมัน
เขาอื้อซื้อกันว่าเขาบอกไปเลย เป็นไปเอามากแล้วเอา
ป๊าดปลาซิวค่ะปลาซิวหลายหลาย นะเพิ่นขึ้นมาลอยบนผิวน้ำเนาะค่ะโอ้ ปลาช่อน ปลาค่อตัวบังเยอ ขึ้นมาหันเจอพอดี <laughs> ค่ะ อันนี้ ปลาค่อน้อย บางหันนี่ปลาค่อเยอะ
เข้ามาแล้วมันออกไปเป็นเส้นว่าแล้วโหนี่นะ
โอ้ นี่ค่ะ ปลาช่อนเล็ก เมื่อกี้นี้ปลาซ่อนเยอะขึ้นมาหันเจอวาบหลด
เดี๋ยวเอาข้างในกันบัดนี้
ค่ะ โอ้ย
ไป
ปลาซิวก็เยอะค่ะ ปลาค่อน้อยก็หลายหลายนะ ค่ะ
ตำหด พ่อแฟคือก่อนเพิ่นเลย
แดดฮ้อนเนาะค่ะหอยเชอรี่ก็เยอะ คุณนะ ปลาชิวปลาซิว ปลาค่อไล่สวบปลาซิว ปลาค่อตัวบักใหญ่
ไปหา
โอ้ยคุณน่ะ ท้องทุ่งนาสีเขียวเดี๋ยวเดือนพฤศจิกานี่ก็เป็นทุ่งนาสีทองนะคะ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะคะอันนี้เข้ากำลัง ทุ่งนาสีเขียว เดินหน้านี่ก็เปลี่ยนสีเป็นสีทองเลยค่ะ กลางเดือนพฤศจิกา
ต้นเรือต้นมาขี้กระตือหั่นบ่
ค่ะ โอ้ย แดดแจ่มมากเลย น้องคิงกับช่างเทิดเพิ่นเอ็ดงานกลางแจ้ง ไม่ไหวเพิ่นว่าไม่ไหวจะสู้กับแดดลงพักก่อนเพิ่นว่า ช่างซักผัดกับช่างจันนะทำงานอยู่ห้องแอร์ <laughs> แอร์ธรรมชาติห่มเบิดมือเพิ่นว่า โอ้ยแดดอย่างจัด
มันถึงจะได้ห้องใจไหม
โอ้พ่อเนี่ยกินลุงเดินนะ
เดี๋ยวก็ถึงฤดูเกี่ยวข้าวค่ะ
ไปข้างนอกเนี่ย
ช่างเทิดก็จะได้หยุดพักงานก่อนไปเกี่ยวข้าวเลย
แทงของในกับข้างนอกก็ขนาดมันจะห้องใจไหมอยู่
ประมาณเดือน โอ้ปะข้อน้อย กลางเดือนพฤศจิกาเนาะค่ะ
เสียบไปข้างนอกมันก็เสียบ เสียบเราจะทีแรงฟังแก เราจะเสียบไปเสียบไปเลย อ่อน เบิ่งนับกับอะไร แล้วคือสีเบิ่งของไหน เสียบไปก็คือเสียบ เอาวางไงละ เอาเสียบไปแท้ไปหมดไป
ทุ่งนาสีเขียว ค่ะ นั่งมองดูทุ่งนาสีเขียว สบายใจสบายตาค่ะ วิวท้องทุ่งนาเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้ากราบขอบพระคุณ แม่แม่ FC ทุกท่านคอยให้กำลังใจช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่ง ค่ะ